เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พรวันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ หลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลง ฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเค โอเค จะได้ได้ ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พร หนูขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี ตังออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฮึ ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าว พี่มิทิน
กุญแจรถพี่หายเดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลย
ตายแล้ว แล้วพี่ไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเอาเงินมาพี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พรหนูลางานครึ่งวันนะจะพาลูกไปหาหมอไปลูกไปไป
โอ๊ยแม่หนูปวด
ไปไป
ไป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 
ท้อง
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พรวันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
ตั้งแต่เธอแต่งงานเราก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัวอยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พร พี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้าง โห ตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาได้ยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
หืมทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูก ทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ขยี้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง อืมกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลย คุณป้าคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือหอมจังเลย สะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก แอสแท็ก Easy Happy Sweet
ไปรถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันไป
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่าการมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง
เจ๊ครับผมมาสมัครงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับเป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดด่านะจะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้หรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาเอาเอาลองทำดูให้ทดลองงานสามวันนะถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้าสิบลัง
ครับเจ๊
ครับ
อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยหนัก เหลืออีกสองลังกินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
เออผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มีจีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ อยู่ในกระเป๋า
นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ยนี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู
อืม
อืมกรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีนอย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
อืมกินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพัท
อืมอร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ก็มันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
หมดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้นหลายเรื่องแล้วนะอย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
เฮ้ยจอดชิดขนาดนี้ฉันจะออกยังไงเนี่ย แล้วเจ้าของรถอยู่ไหน
เอ้ารถใครมาจอดขวางทางฉันเนี่ยฉันจะออกยังไง
อ๋อ คันสีส้มนี่รถคุณเหรอ
ใช่
จอดชิดฉันขนาดนี้ไม่คิดเลยเหรอว่าฉันจะออกยังไงนี่ฉันนั่งรอคุณมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะรู้ไหม
ก็ฉันไปทำธุระแล้วเนี่ยรถใครจอดขวางฉันอยู่อย่างนี้เนี่ย
ฉันไม่รู้มาถึงก็เห็นจอดอยู่อย่างนั้นละขยับรถออกให้ฉันเร็วๆฉันรีบเสียเวลาจริงๆเลยอ่ะยายนี่เธอถอยรถมาขวางฉันทำไม
ก็ฉันจะออก โอ๊ยแล้วแกจะเข็นมาขวางฉันทำไม
ก็เธอมาขวางฉันก่อน
ฉันจะออกก่อน
ปล่อยฉันจะออกก่อน
ฉันจะออกก่อน
ปล่อย ปล่อยนะ
เธอ
นี่พวกเธอทำอะไรกับรถฉัน
นี่รถเธอเองเหรอ
เธอนี่เองตัวปัญหาที่ทำให้ฉันเสียเวลา
มันจะเสียเวลาอะไรนักหนาแค่ไปซื้อของแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเหรอเธอนี่เห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะ
นี่เธอว่าฉันเห็นแก่ตัวเหรอเอามือออกจากรถฉันเลยนะ
เฮ้ยอะไรกันอะ ที่จอดมีนะกว้างขวางไปแย่งอะไรกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เช็ดให้สะอาดเลยนะวันหนึ่งอ่ะมาเช็ดสักสองสามรอบอย่าให้มันมีรอยมือลูกค้า
ได้ครับ
มิทีนเจ๊บอกว่ากวาดพื้นเสร็จให้ดันฝุ่นด้วยฝุ่นมันเยอะ
ครับเจ๊
พื้นน่ะถูวันละสี่ห้ารอบไปเลยนะถ้าพื้นไม่สะอาดลูกค้าก็จะไม่อยากเข้า
ครับเจ๊
กันแดดราชิทำไมเหลือหลอดเดียวมิทีนเจ๊บอกว่าของในร้านต้องหมั่นเติมอย่าให้ขาด
ถูบ้านเสร็จผมจะไปไล่เติมอยู่ครับ
รีบเลยกันแดดราชิเนี่ยเหลือหลอดเดียวช่วงนี้อากาศร้อนขายดี ตายแล้วเจ๊บอกว่าของทุกชิ้นห้ามมีฝุ่น
ครับครับ
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดชั้นทุกชั้นของทุกชิ้น มิทีนเมื่อวานเธอลืมล้างจานหรือเปล่า
ผมลืมครับผมล้างห้องน้ำแล้วผมก็กลับเลยครับ
วันนี้ห้ามลืมนะ
ฮัลโหล ว่าจั่งใดอีแม่
แอบอู้งานมาคุยกับใคร
อีแม่บ่สบายบ่เป็นหยังหลายบ่จ้างสามล้ออั่นให้เพิ่นพาไปหาหมอเด้อผมมีเงินอยู่สองร้อยเดี๋ยวผมส่งให้เด้อบ่ได้หยุดดอกแม่หยุดแล้วบ่มีเงินใช้ เฮ็ดงานต่อล่ะครับเฮ็ดงานมาปีหนึ่งแล้วยังบ่ได้เมียบ้านไปหาแม่เลยเพิ่นบ่มีวันหยุดให้เลยอยู่คนเดียวดูแลเจ้าของให้ดีๆเด้อผมคิดฮอดแม่เด้อครับ เจ๊ครับ เลิกงานผมกลับก่อนนะครับ
วิธีเดี๋ยว อ่ะ เจ๊ให้
เจ๊ สี่พันค่าอะไรครับ
เจ๊ให้ กลับบ้านพาแม่ไปหาหมอนะ
เจ๊ผมหยุดงานแล้วครับ
ใช่จ้ะ พาแม่ไปหาหมอแล้วก็อยู่กับแม่สักสองสามวันก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาทำงานก็ได้
ขอบคุณมากครับเจ๊
ตายแล้วตายแล้ว สายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
เออวันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนน่ะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ้ย ชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ชมพู่ไม่รู้หรอกตื่นมานะจะลูกจะผัวกว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้วทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิวเหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ้ยก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่ โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาเอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสายสิบนาทีก็ต้องอยู่ชดเชยสิบนาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลาสิบนาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ว้าวกันแดดเจ๊เกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลยโอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาทีแน่สวัสดีค่ะเจ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
๊ ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้งสิบห้านาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชยวันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
แม่นี่ซื้อแต่แนวแซ่บๆมาให้แม่แนวแม่มักทั้งนั้นเลย
หูจะเก็บจะกลับในแม่เงินเดือนซื้อมาเองกระกระดอนนี่ซื้อมาจะพ่ออยากพ่อกินกับพ่อแล้วบ่ได้มึงสิรวยน้ำเขาจักเทื่อ
แม่ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
เออมื้อแรกก็ซื้อกับข้าวมากินน้ำเนี่ยเด้อล่ะ
จ้าจ้ากลับมาแล้วแม่ เอากับข้าวที่แม่สั่งนี่
ป้าดจิโตสั่งกับข้าวก็ซื้อมาอย่างเดียวสิกูกินจังซี่บอกของมงของวานก็หมู่จักซื้อมากินน้ำติมึงไปเฮ็ดงานทุกมื้อนี่เงินไปใส่เบิดขี้ที่ห้อยกับแม่ ศูนย์กูสิกินข้าวกับเทียมนี่ล่ะศูนย์คักแล้วป้าดตกมาปีนี้คือเฒ่าคักแต่หัวงอกหัวขาวบ่ล่ะ
กลับมาแล้วแม่
ได้หยังมากินล่ะ
ว่าสิกลับมาทอดไข่ในตู้เย็นนั่นล่ะ เอ้านี่สีผม เห็นเจ้ามาหงอกก็เลยซื้อแนวปิดผมหงอกมาให้นี่ ของกันนี่เย็นนี่ใส่ดี กล่องหนึงมีตั้งหกซองเลยเด้
ป้าดมึงสิให้กูกินสีผมนี่ยังซื้อมายังกระกระโดดกระเดียนี่กูเลยทากินข้าวอยู่กูบ่ยอมหรอกสีผมนี่เฒ่าก็ให้มันเฒ่าอยู่นี่ละบ่กินแล้วสินอนแล้ว
แม่
แม่สวัสดีครับ
เอามาฮอดแล้วบ่ลูกพากันขี่รถหยังมาล่ะ
ขี่รถส่วนตัวนี่ล่ะแม่ กินข้าวกันละบ่
เราบ่กินดอกเราคาแต่เครียดอยู่
อยู่นำกันสองคนกับพีชแต่กันเนาะ
สั่งมันให้เองก็คัดหูคัดตาบ่ถูกใจ
เอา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 หนูซื้อของมาฝาก นี่ ปิดงอกกันนี่เย่
อุ้ยมาตั้งกวางตั้งไก่ก็อุตส่าห์ซื้อมาฝากแม่เนาะลูกมาคืออีอยู่นี่ มันบ่เคยสนใจแม่จักเทื่อได้จมว่าผมขาวมันก็บ่เคยสนใจบ่เคยซื้อหยังให้
ซื้อมาให้ตั้งซองหนึ่งเลยได้อหันแบงไส้เด้อมาใส่ได้หลายเทื่ออยู่
พากันนอนนำแม่จักคืนหนึงเนาะอุตส่าห์มาทั้งเที่ย
เออเออบ่เป็นหยังดอกแม่ มื้อนี้บ่ได้นอนนำดอก
คือสิกลับเมื่อไวแท้มาหาแม่ปีละเทื่อหนึงก็คือบ่นอนกับแม่ก่อน
ต้องฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานแม่ต้องเร่งหาเงิน ลูกค้างวดรถเขามาเดือนนี้เดือนที่สามแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับแม่พากันเฮ็ดโอทีจนบ่ได้นอน จนขอบตาดำเบิด
มีหยังให้แม่ซอยบ่ลูก
คันแม่สิซอยกะสามงวดมันกะประมาณสี่หมื่นนี่ล่ะแม่
ชมพู่ไปถอนเงินเก็บมึงมาให้เอื้อยก่อนเอื้อยกำลังเดือดร้อนนี่เป็นพี่เป็นน้องกันต้องซอยเหลือกันนี่
บ่มีดอกแม่เงินหลายปานนั้นแต่นี่ก็ยังได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
บ้ามึงเฮ็ดงานมาตั้งหกเดือนคือสิบ่มีเงินเก็บบ่เอื้อยยังเป็นตัวอย่างนู้เขาไปเฮ็ดงานตั้งหลายปี เขาได้ขี่รถใหญ่ล่ะบ่ต้องไปสนใจมันแนวมื้ออื่นแม่สิเอาหน้าไปจำนองให้ถ้าแม่ได้เงินแล้วแม่สิโอนให้เด้อ
เอาไปจำนองแล้วก็ไปใช้หนี้เองเด้อทางนี้บ่ใช้เด้อ
หุบปากลูกทรพี่บ่ซอยพี่ซอยน้อง
กะเอาเป็นว่าตามนั้นเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวอันลูกกลับกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณครับ
ไปไปไป